รีวิว Gearboy ใน หนึ่ง นาที Roblox Anime Vanguards ดีดีช็อปขายไก่เพชร ไก่ mythic ไก่ของขวัญ รับ gift game pass เติมโรแท้ รวดเร็วทันใจปลอดภัย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์เข้าลิงก์ร้านใต้คลิปหรือเข้าลิงก์ร้านหน้าช่องได้เลยครับผม ก็ Gearboy หรือ Sin Kiske จากเกม guiltygear นะครับ เป็นตัวละครระดับ mythic ที่เป็นท่า Spark โดยท่านี้จะไม่รับ debuff ที่เกี่ยวกับการลด damage ครับ โดย passive ที่ หนึ่ง เริ่มเกมมาด้วยอาหารสำรองดูได้ที่หลอดด้านบนนะครับ โดยการโจมตีแต่ละครั้งเนี่ยจะใช้อาหาร ซึ่งทำให้การโจมตีสร้างความเสียหายเพิ่ม สี่สิบเปอร์เซ็นต์และทุกครั้งที่อาหารหมดจะได้ damage หนึ่งเปอร์เซ็นต์สูงสุด สามสิบเปอร์เซ็นต์ครับ passive ที่ สอง ทุกครั้งที่มีการใช้ skill Greed Cancel ตัว Gearboy จะได้รับ damage เพิ่ม แปดสิบเปอร์เซ็นต์และลด cooldown สิบเปอร์เซ็นต์เป็นเวลา สามสิบ วิ ซึ่ง passive นี้ไม่สามารถ stack กันได้นะครับ โดย Gearboy ก็มีค่าวางอยู่ที่ พันสองร้อย และ stat เริ่มต้นก็ประมาณนี้ครับ โจมตี สองพันสี่ร้อยสิบ cooldown สี่จุดหก วิ ระยะ ยี่สิบเอ็ดจุดห้า ในขั้นแรกตัวละครก็จะมีการโจมตีเป็น Circle เอ โอ อี แล้วก็กระจายไปข้างหลังด้วยครับ แล้วก็มาพร้อมกับ skill กด สอง อัน skill ที่ หนึ่ง Meat จะเป็นการใช้หลอดพลังงาน หนึ่ง หลอดในการเติมอาหารให้กลับมา ยี่สิบ อัน cooldown ห้า วิ และเป็น skill รอเข้า cooldown ครับ skill ที่สอง Greed Cancel จะใช้พลังงาน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เพื่อ reset การโจมตีของ Gearboy cooldown สามสิบ วิเป็นรอเข้า cooldown ซึ่ง skill นี้จะทำงานร่วมกับ passive ที่ สอง นะ ในการอัพขึ้นขั้นที่ สาม ก็จะเป็นรูปแบบการโจมตีเป็น Flagpole Barrage ก็จะเป็นการแทงธงไปข้างหน้าหลาย ๆ ครั้ง โดยท่านี้ตีเป็นโคลนครับ ในการอัพขึ้นขั้นที่ ห้า ก็จะเป็นรูปแบบการโจมตีเป็น Lightning Right ก็จะเป็นการหมุนตัวและพุ่งไปข้างหน้า สาม ครั้งนะครับ โดยท่านี้ตีเป็นโคลนครับ และในการอัพขึ้นขั้นที่ แปด ก็จะเป็นรูปแบบการโจมตีเป็น Lightning Rush ก็จะเป็นการพุ่งตัวเอาธงเข้าไปแทงนะครับ โดยท่านี้ตีเป็น Circle เอ โอ อี stat เมื่ออัพเต็มก็ประมาณนี้ครับ โจมตี สองหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ cooldown ห้าจุดห้า วิ ระยะ สี่สิบสาม และ Gearboy อัพได้ทั้งหมด แปด ขั้น รวมแล้วทั้งหมด สี่หมื่นเก้าพันห้าร้อย ครับ ซึ่ง Gearboy ก็สามารถหาได้จากตู้ summon เลยครับ ส่วนของ Evo ก็สามารถหาได้จาก Legend Stage ด่าน Shining Castle Act หนึ่ง โดยใช้ทั้งหมด สิบสอง ชิ้นครับ